วันนี้ใครลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสไม่สำเร็จบ้างคะ ต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดรัฐบาลแจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จวันนี้ 3 ข้อด้วยกันนะคะ วันนี้ 20 ตุลาคมตอน 4 ทุ่มต้องบอกวันเวลาก่อนนะ เดี๋ยวจะงงกัน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ต้องอัปเดตกันวันต่อวัน บางทีอาจจะต้องชั่วโมงต่อชั่วโมงด้วยซ้ำนะ คือข่าวดีที่ว่าอย่างแรกคืออย่างที่รู้ค่ะว่าเต็มไปแล้ว 20 ล้านสิทธิ์ใช่ไหมคะ แต่ 20 ล้านสิทธิ์เนี้ยเขาจะต้องมีคนที่ทั้งลงทะเบียนแบบ 2,000 บาท ก็คือไม่ได้ยื่นแบบภาษี ก็จะมี 2 วงเงินนะคะที่จะให้แตกต่างกันไป แต่อย่างนี้พอคำนวณเงินออกมาค่ะ เขาก็จะมีงบประมาณอยู่ ถ้าหากว่าคำนวณออกมาแล้วงบประมาณยังเหลือ ก็จะมีการคืนตรงนี้มาเดี๋ยวลงทะเบียนกันอีกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่ต้องมีการถูกตรวจสอบคุณสมบัติค่ะ ตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยเขาตรวจแล้วนะคะ ทันทีเลย มีการลงทะเบียนปุ๊บตรวจทันทีทยอยทยอยตรวจกันไป ที่บอกว่าคนลงทะเบียนใหม่ทำไมถึงต้องรอ 3 วัน เขาก็ต้องตรวจนะคะว่า 16 ปีไหมนะคะ ก็จะมีเกณฑ์อยู่นะว่าในช่วงของวันลงทะเบียนคือจะต้องมีอายุ 16 ปี ตั้งแต่วันนี้ 20 ตุลาคมนะคะ 16 ปีบริบูรณ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะว่าอันนั้นคนละอันกันนะคะ อันคนละโครงการที่รัฐบาลอุดหนุนเงินไป อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง จะต้องไม่เคยถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งในรอบก่อนๆมาก่อน ตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอามาคำนวณดูใหม่ค่ะว่ามียอดและมีสิทธิ์คงเหลือที่ ถูกตัดสิทธิ์ไป หรืออาจจะไม่ได้ถูกต้องตามคุณสมบัตินะคะ ก็จะมาดูว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะเอามาคืนให้กับประชาชน โดยจะให้ลงทะเบียนกันอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าจะลงทะเบียนกันก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้รอบหนึ่งนะ แปลว่าตอนเช้า 6 โมงเช้า ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ยังสามารถเข้าไปผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง plus.com ได้ แล้วก็ไปดูว่าเหลือสิทธิ์อยู่กี่สิทธิ์ แล้วก็รีบไปลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้ายังมีหวัง แต่ไม่รู้นะว่าจะมีหวังเนี่ยคือหลักจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตตอนเช้าในข่าวเช้าเดี๋ยวแอนจะไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ข่าวดีที่2ค่ะ ข่าวดีที่2ก็คือว่าคนที่ลงทะเบียนยังไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากแต่ละวันแต่ละวันที่ตรวจสอบคุณสมบัติกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีการคืนสิทธิ์ให้สำหรับคุณสมบัติบางคนที่ไม่ผ่านก็จะได้เอามาให้คนอื่นได้ลงทะเบียนกันต่อ คราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราใช้เงินกันไปแล้ว ตั้งแต่ 29 ตุลาคม กำหนดของการวันสิ้นสุด เขาเรียกว่าวันสิ้นสุดของวันแรกของการเข้าไปใช้คนละครึ่ง plus ก็คือว่าคุณจะต้องใช้ได้ตั้งแต่ 29 ตุลาคม แต่ถ้าหากว่าไม่พบการใช้คนละครึ่ง plus เนี้ยในวันที่ 11 พฤศจิกายนตอน 5 ทุ่ม ก็จะถูกตัดสิทธิ์ แปลว่าคุณจะต้อง